Good morning, everybody. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูปั๊มอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ Welcome everybody to my classroom. วันนี้นะครับ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียนนะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียนนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ เราก็จะไม่สามารถเรียนในเนื้อหาได้ เพราะว่าเราแปลคำศัพท์ไม่ออกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้คำศัพท์เบื้องต้นเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นที่เราจะเรียน ในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียนนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ นักเรียนทุกคนพร้อมนะครับ เปิดสมุดที่คุณครูให้จดคำศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วมาฝึกออกเสียงพร้อมกัน แต่นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่แปลกขึ้นคือจะมีตัว a อะนำหน้านะครับ แล้วก็ตัว an an นะครับ a an ที่นำหน้าคำศัพท์ขึ้นมาในตัวนี้นะครับ คุณครูจะสอนในชั่วโมงต่อไปนะครับ ว่าทำไมถึงต้องมี a ข้างหน้าทำไมถึงต้องมี an ข้างหน้า แล้วทำไมบางตัวถึงไม่มี a และไม่มี an นะครับ แต่วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงกันก่อนและทำใบงานกันก่อนนะครับ ในการจดจำคำศัพท์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคำแรก อ่านว่าอะไรครับ A desk, a desk, a desk แปลว่า โต๊ะทำงานนะครับ a desk, a desk, a desk จะเห็นว่ามีตัว s และตัว k ตามหลังนะครับ ออกเสียงทั้ง s และ k นะครับ a desk, a desk แปลว่าโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะทำงานจะวางอยู่ตรงไหน วางอยู่ที่หน้าห้องนะครับ เป็นโต๊ะของคุณครู ส่วนโต๊ะนักเรียนใช้คำว่าอะไรครับ Table, table, T A B L E, table แปลว่า โต๊ะอะไร โต๊ะเรียนนะครับอ่ะมาที่คำต่อไป G L U E, glue, glue, glue แปลว่า กาวนะครับ ออกเสียงว่า glue, glue แปลว่า กาวนั่นเองนะครับอ่ะไปที่คำต่อไปนะครับคำนี้จะแตกต่างจากเพื่อนหน่อย A N E R A S E R an eraser an eraser แปลว่า ยางลบนะครับ eraser eraser แปลว่ายางลบนะครับ แต่เราในเนื้อหาของบทนี้เราจะมี an เข้ามาด้วย แต่คำว่า eraser เฉยๆเนี่ยแปลว่ายางลบนะครับ A อะกับ A N an ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนักเรียนไม่ต้องสงสัยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายในชั่วโมงต่อไปนะครับคำต่อไป C R A Y O N อ่านเต็มประโยคว่า a crayon a crayon a crayon แปลว่า ดินสอสีหรือชอล์กสีของเรานั่นเองนะครับมาที่คำต่อไป P E N C I L S H A R P E N E R อ่านว่า a pencil sharpener a pencil sharpener แปลว่าอะไรครับ กบเหลาดินสอคำนี้จะยาวหน่อยนะครับ นักเรียนต้องฝึกท่องฝึกจำให้ได้นะครับ เราต้องเรียนรู้คำศัพท์มาที่คำต่อไปนะครับ B L A C K B O A R D a blackboard a blackboard a blackboard แปลว่า กระดานดำนะครับ กระดานที่คุณครูใช้เขียนสอนนักเรียนนะครับ เรียกว่า a blackboard a blackboard นะครับ แปลว่ากระดานดำ ต่อไป S C I S S O R S scissors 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 แปลว่า กรรไกรนะครับ scissors เติม s เพราะว่ากรรไกรเป็นยังไงครับ มันเป็นคู่นะครับ เห็นไหม มันเป็นคู่แบบนี้นะครับ เขาก็เลยเติม s มาที่คำต่อไป B R O O M a broom a broom a broom แปลว่า ไม้กวาดนะครับ ที่พวกเราทำเวรทำความสะอาดห้องกันใช้ a broom ในการทำความสะอาดนะครับมาที่คำต่อไป C L O C K a clock a clock a clock แปลว่า นาฬิกานะครับ มาที่คำสุดท้ายแล้วนะครับ ค่อยๆฝึกออกเสียงนะครับ P E N C I L pencil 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 ไม่ใช่ pencil นะครับ pencil pencil แปลว่า ดินสอนั่นเองนะครับ ถามว่ามีเยอะกว่านี้ไหมคำศัพท์ในห้องเรียน สิ่งของในห้องเรียนมีเยอะกว่านี้ไหมครับ มี แต่ว่าคุณครูยกมาแค่ 10 คำนะครับ บางคำพวกเราอาจจะไม่เคยเจอนะครับ เราจะได้ฝึกออกเสียงคำที่พวกเรานะครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับ จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ฟังไม่ทันออกเสียงไม่ทันนะครับ ก็สามารถรีกลับหรือย้อนกลับไปในตรงคำนั้นๆ และฝึกออกเสียงตามคุณครูนะครับ ต่อไปนะครับ พอเราฝึกออกเสียงและท่องจำคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียนได้แล้วนะครับ มาดูแบบฝึกหัดแรกนะครับ Match the picture to the correct words แปลว่าจับคู่คำศัพท์กับภาพให้ถูกต้องนะครับ แบบฝึกหัดนี้ให้พวกเรานะครับทำลงสมุดนะ มีทั้งหมดกี่ข้อ 5 ข้อนะครับ ให้พวกเราเขียนคำศัพท์ที่ด้านซ้ายนะครับ แบบนี้ และวาดภาพที่ด้านขวา เสร็จแล้วให้พวกเราเน่ะเอาปากกาแดงนะครับ โยงคำศัพท์ไปหาภาพที่ถูกต้องนะครับ คำแรกอ่านว่าอะไรครับ คำแรกอ่านว่าอะไร An eraser an eraser an eraser eraser แปลว่าอะไรครับ ยางลบ ไหนรูปยางลบอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหมนะครับ เราก็โยงนะครับ ปากกาแดงของเรามาแบบนี้นะครับ ให้ครบทั้งหมด 5 ข้อจับคู่ให้ถูกต้องนะครับ เป็นการฝึกจำคำศัพท์นั่นเอง ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ Fill in the blank with the missing letters จงเติมตัวอักษรที่ขาดหายไปนะครับ นี่จะเห็นว่ามีรูปให้นะครับ ครูมีรูปให้และมีตัวอักษรจะเห็นว่าครบไหม มันไม่ครบนะครับ มันขาดหายไปให้พวกเราเติมลงในช่องว่างให้ครบสมบูรณ์นะครับ ตามที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปเมื่อกี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น รูปแรกรูปอะไรครับ ดินสอสีหรือชอล์กสี ถูกไหม ภาษาอังกฤษอ่านว่า a crayon a crayon a crayon มีตัวอะไรบ้าง C R A ใช่ไหม R ตรงขออภัยนะครับ ตรงนี้คุณครูเติมผิดใช่ไหม มันมี A อยู่แล้วเนาะ โอเค อ่ะ C R A Y ตามด้วยตัวอะไร O N a crayon a crayon แปลว่า ดินสอสีหรือชอล์กสีนะครับ ให้พวกเรานะครับเติมตัวอักษรที่ขาดหายไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วใครที่เสร็จจากแบบฝึกหัดแล้วก็ให้ถ่ายรูปลงไลน์ส่งครูนะครับ คุณครูจะได้เช็คเป็นรายบุคคลและให้คะแนนเป็นรายบุคคลนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเรียนรู้เรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียนและแบบฝึกหัดสิ่งของในห้องเรียนมีแค่นี้นะครับ สงสัยอะไรนะครับ ให้พิมพ์ถามคุณครูมาได้ในไลน์เลยนะครับ และคุณครูจะเข้าไปตอบนะครับ ให้เป็นรายบุคคลอย่าลืมนะครับทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่ม เดี๋ยวคุณครูจะเช็คคะแนนนะครับ ตามรายบุคคลนะ Do you understand? Yes. โอเคสำหรับวันนี้นะครับไว้แค่นี้แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับ Goodbye everybody. See you next time. Bye bye.